สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกสิบเจ็ดครับผมครับ ก็มานำเสนอแนวทางตัวเลขครับผมสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางตัวเลขของป้าเล็กครับผมครับเก่ามาเชียร์ติดต่อป้าเล็กได้แล้วเด้อครับผมครับเดี๋ยวจังใดก็ไปรับชมรับฟังเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะเลขวิ่งป้าเล็กครับผม ครับงวดวันที่สองพฤษภาคมหกสิบเจ็ดครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับป้าเล็กครับก็มาเชียร์ก็ขออ่าขอบพระคุณป้าเล็กครับผมครับ ตัวเลขของป้าเล็กนี่จะเป็นเลขของปูครับพี่น้องเนาะครับ เป็นเลขของปูครับที่ป้าเล็กเคย อุปถากปูครั้งหนึ่งครับผมเพิ่นเคย ไปส่งปูครับพี่น้องเนาะเพิ่นเดินธุดงค์แล้วก็ เห็นเพิ่นเดินอยู่ข้างทางนี่นี่แหละครับผมป้าเล็กอาจจะไปกับแฟนเพิ่นแหละครับ ก็เลยเอาปูติดรถไปที่เพิ่นอยากจะเดินทางไปนะครับ พี่น้องเนาะ ครับ ตั้งแต่นั้นก็ติดต่อกันมาเรื่อยๆครับผมผู้ก็ให้เลขมาเรื่อยๆครับกับ เดินดีครับพี่น้องเนาะก็มีรุดบ้างแหละครับผมตัวเลขครับ เอาสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวไปรับชมรับฟังเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้อง กับเลขวิ่งป้าเล็กอำเภอเพนครับผมเก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณครับผม อ่าตัวเลขจริงๆก็เป็นตัวเลขปูครับพี่น้องเนาะกราบขอบพระคุณปูแล้วก็ขอบพระคุณป้าเล็กครับผม ครับฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลข วิ่งป้าเล็กกันเลยครับ ป้าเล็กครับ
จ้าฮัลโหล
ครับ ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
<laughs> เป็นจังไดเนาะสบายดีบ่เนาะครับ <laughs> ตอนนี้อยู่ไสนี่ครับผม
จ้า อยู่บ้านนี่ล่ะ
โอ้อยู่บ้านฮ้อนบ่ครับผม
ฮ้อน
ฝนบ่ตกเลยเนาะทางฝุ่นก็ได้
แมน
ครับ อัน
ฮ้อนคัก
เป็นจังไดตัวนี้ จักงวดแล้วเนาะที่บ่ได้ตามป้าเล็กนี่น่าจะ
นี่
สองงวดได้บ่เนาะ
ส่งคำนี่ติ
ครับ เขาบ่ป้าเล็กเลขปูช่วงนี้
เข้าอยู่ได้หรอ
อืม เลขวิ่ง
งวดนั้นงวดนั้นมันก็เข้าหนึ่งเนาะงวดบางทีนี่ก็เข้าเจ็ดนี่
อ๋อครับ ตั้งแต่โทรไป <laughs> บ่ได้รับสายครับ
มันบ่ได้อยู่กับโทรศัพท์มันเด้
ครับผม
จ้ะ
อ๋อ เอา จ่อเข้ามาแล้วป้าเล็กพี่น้อย เอฟ ซีเพิ่นก็คอมเมนต์หลายหลายครับผม
จ้ะ
ครับ
เออ
รอเลขป้าเล็ก เลขปู ครับ ลองเบิ่งงวดนี้ด้วยครับผม
มัน มันก็โทรมาอยู่ได้ล่ะ
อะไรก็ครับ
มันโทรมาอยู่ว่าผู้ผู้คนติดตาม เล็กนะ
โอ้เพิ่นมีเบอร์บ่ครับ
จ้ะ
ครับ
ก็บ่แม่นเพิ่นเอาไปลง YouTube หรอกคนรู้จักกันนี่ล่ะ
ครับผม บ่บ่ได้ขายลอตเตอรี่แล้วบ่ป้าเล็ก
โอ้ยถึงฮ้อนถึงแพงเฮ็ดจะได้ล่ะ
อืม แต่ว่าร้านก็ไปแม่นบ่ครับ
ร้านมันก็เช่าแล้วมันไปเฮ็ดงานเหรอ มันบ่ไหว
อืม มันร้อนเนาะ ร้อนคักอีหลี
ฮ้อนฮ้อนดิ
ครับ
แต่สิไปเลาะใดมันก็ได้กันว่ามันไปขายก็ได้มันว่ามันฮ้อน
เทิงร้อนเทิงควันรถเทิงอากาศ
แม่นมันบ่ได้นั่งอยู่กับที่คือเฮาเนาะคันมันไปกันน่ะ
ครับ
มันก็เลยท้อพอดี
อืม
มันเด็กน้อย
ครับ มื้อหนึ่งก็ไปจังหวัดเลย โอ้ ไกลแท้เด้อป้าเล็กเพิ่นก็ไปกลับ <laughs>
ไปอำเภอใด
เข้าตัวเมืองเลยครับ
เออตัวเมียงมันต้องผ่านหลังสะพุงกันแหล้ว
แม่น แม่นครับผมผ่านวังสะพุง
เออผ่านกองสลากกันน่ะ
ผ่าน อ๋อป้าเล็กไปเอาอยู่ตรงนั้นติครับ
แม่นคือบ่แวะเข้าไปเบิ่งได้ล่ะมันแพงมันถูกน่ะ
<laughs> ไปไปตั้งหลายมื้อแล้วครับผม ไป
ติ
ครับ
อ่า
เอามื้อนี้ก็มาตามแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เลขวิ่งป้าเล็กครับ
อ่า
ผู้ใดตัวใดครับ
ห้ากับสาม
ห้ากับสามติครับ
จ้า
งวดว่าหันได้เจ็ดติป้าเล็ก
แม่นเจ็ดกับหยังนี่ละลืม
ครับ เข้าเจ็ดเก้าเนาะ
แม่นมันซื้อบ่ได้ดอกของวันแล้วนี่เจ็ดเก้า
นี่ก็ป้าเล็กคือจิประกบคู่ไว้แล้วมั้งครับเดี๋ยวผมนี่ห้ากับสามนี่ มักตัวใดเนาะครับ
อีห้ามันมักห้ามันก็คือดังเลยมักห้าเก้าอยู่ไหน
โอ้หาเก้าติ
ห้าเก้ากับห้าเจ็ดฝันได้เก็บหอยไหม
ดัง ฝันว่าเก็บหอย
จ้า
อืมแต่เก่ามันออกอีหยังเนาะ
ก็บอกว่านี่แหละมันคือมีห้ามีเจ็ดอยู่นี่นะกันฝันได้เก็บหอยอะเนาะ
ห้าเจ็ด ครับ มีห้ามีเจ็ดป้าเล็กมักหาได้ครับผมสามกับยะทิมครับพี่น้องเนาะ
ตามก็มักอยู่ดี
ครับ
กันห้านี้มันเอาไปใส่อย่างมันก็ใส่บ่ได้เว้ยมันเขาเต็มหมดเขาอั้นหมดเนาะ
ครับหาเก้านี่ก็ดังครับผม
ห้าเจ็ดกระดังห้าแปดกระดังอีกปะเนี่ย
ห้าเจ็ด <laughs> ดังทัวเลยครับผม
แมนโอ้ยอย่าหรอก
เอาลองเบิ่งครับผม พี่น้องจะวิ่งกะว่ากันไปครับผมห้ากับสามลองเบิ่ง
มักตัวใดก็จับใจตัว
ครับ
แต่ตัวมักมันก็ซื้อมาได้แล้วล่ะ
เมียนอยู่ครับ
เออกันซื้อก็ซื้อเก้าสามสี่สามนี่แล้ว
อืม ถ้าเก้าสามสี่สาม
ตัวเขาบอกกันนี่ตัว
อะไรก็ครับผม
เขาบอกกันได้เลขสองตัวนี่นะวะ
แม่นอยู่ครับผม
เออ
ดังไรก็บางเทีก็คือว่าเนาะ
เออ
ครับซื้อบ่ได้ก็ซื้อตัวนี้ดีกว่าครับผม
ก็นั่นแหล้ว
เก้าสามสี่สามนี่ <laughs> ครับ
<laughs>
ดวงครับพี่น้องเนาะลองเบิ่งครับ เอาเก่ามาเชียร์กับสิรบกวนป้าเล็กส่ำนี้เด้อครับผม
จ้า
ขอบพระคุณป้าเล็กครับ สวัสดีครับ
จ้าจ้าดีจ้า
เอาครับพี่น้องครับผมครับเลขวิ่งป้าเล็กครับที่พี่น้องหลายท่านรอคอยเด้อครับผมครับ ครับ วิ่งบนล่างครับพี่น้องเนาะห้ากับสาม ห้ากับสามครับผม ครับ ป้าเล็กก็มักหาเก้ากับหาเจ็ดครับผมห้าเก้าเก้าห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าครับผม ครับหรือว่าสามก็จะเป็น เก้าสาม สี่สามนี่แหละครับพี่น้องครับ มีอยู่สี่คู่ครับพี่น้องเนาะลองเบิ่งครับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับผมห้าเก้าห้าเจ็ด เก้าสามสี่สามครับ นี่แหละครับผมเลขวิ่งป้าเล็ก ห้ากับสามเด้อครับผมบางหันบ่ได้ตามครับพี่น้องเนาะครับผมโทรไปป้าเล็กเพิ่น บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำครับผมก็ติดต่อบ่ได้ครับ งวดบางหันเพิ่นเข้าเจ็ดเด้อครับผมเข้าที่เจ็ดครับผมเลขเพิ่นจะมีสองตัวอีกตัวหนึ่งเพิ่นจำบ่ได้ครับผมงวดบางหัน เพิ่นได้เจ็ดครับเลขออกเจ็ดเก้า งวดนี้ ได้ห้ากับสามครับพี่น้องห้ากับสาม ครับนี่ก็เป็นแนวทางเลขวิ่ง ป้าเล็กอำเภอเพนเด้อครับผม ครับเอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดี ถูกหวยและเงินไปนำกันครับพี่น้องในงวดวันที่สองพฤษภาคมหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ